นี่นะครับดูด้านในก่อนได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว smart cab สามารถเปิด cab ได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับสงกรานต์ไมค์กู๊ดคาร์999 นะครับและเราก็ยังอยู่กันที่โชว์รูมรถมือสองไมค์กู๊ดคาร์999 นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สาขาท่าทอง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ กับสาวกโตโยต้าคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Vigo Smart Cab นะครับ 2.5e ปี 2010 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูรอบคันกันเลยดีกว่าโอเคครับ เรามาต่อที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับ เรามาดูห้องเครื่องก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เครื่องเดิมโรงงานเลย สวยแน่นอนครับ เดี๋ยวมีเราเก็บงานให้ทุกอย่างครับ เรามาดูรอบคันกันต่อเลยดีกว่า รอบคันที่เห็นแรกๆที่วัยรุ่นน่าจะเห็นนะครับ ก็คือโคมไฟหน้านะครับ ของเดิมโรงงานเหมือนกันครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ ลายรังผึ้งแล้วก็มีตัดด้วยคิ้วนะครับ เป็นสีโครเมียม เป็นตัวโครเมียมเลย แล้วก็ด้านหน้าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้า แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ ไฟตัดหมอก มาดูรอบข้างกันต่อเลยดีกว่า รอบข้างนะครับ สิ่งที่วัยรุ่นชอบนี่หนีไม่ได้เลยกับล้อแม็กนะครับ CE 28นะครับ ยางนะครับ ยางตัวนี้เป็น 235/60 นะครับ ยางใหญ่รถคันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นตัวเตี้ย แต่ว่ามาใส่ล้อใส่ยางใหญ่ มันจะได้ดูสูงขึ้นดูดุดันขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีโครเมียม แล้วก็ไฟเลี้ยวมองข้างนะครับ ก็อยู่ตรงแก้มเลย ไฟเลี้ยว ก็อยู่ตรงแก้มมันยังไม่ใช่ที่กระจกนะครับ มองข้าง แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ยังมีสัญลักษณ์นะครับ Hilux นี่เท่โครเมียมครับ ตัดกับสีเทาตัวรถ สวยมากโอเคครับด้ามจับนะครับ ด้ามจับก็ยังเป็นโครเมียมอยู่นะครับ เป็นสีตัดกัน กับสีเทานะครับ เป็นสีตัวรถนะครับ เรามาดูกันที่ฝั่งท้ายกันบ้างดีกว่าครับ ฝั่งท้ายนะครับ เหมือนเดิม ล้อขอบ 17 เหมือนเดิมนะครับ CE 28 เหมือนคันหน้าเลย แล้วก็ยางตัวนี้นะครับเป็น CE ล้อ CE 28 นะครับ ยางเป็น 235/60 เหมือนเดิมเลย รถจัดทรงมาให้พร้อมนะครับ แต่วัยรุ่นอาจจะชอบหลังเตี้ยมากกว่าหน้านะครับ ตัวนี้ก็จัดทรงให้ได้นะครับ มาดูกันส่วนท้ายกันเลย ท้ายนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ นี่เลย ไฟท้ายนะครับ เป็นของตัว Vigo Camp เราใส่มาให้ใหม่ เพื่อความทันสมัยกับสินค้าตัวรถนะครับโอ้โหเท่ขนาดนี้กับราคาเพียง 389,000 บาท เป็นไง คุ้มค่าจากราคามาก ฝาท้ายนะครับเปิดปิดยังสนิทอยู่เลยนะครับฝาท้ายเปิดปิดสนิทเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมครับโตโยต้าสัญลักษณ์ของโรงงานนะครับ สีโครเมียม ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปเลย เรามาดูเปิดปิด กันเลยดีกว่าครับ นี่ครับเปิดปิดตัวนี้เป็นสลิงเขาเรียกว่าสลิงนะครับ ยังไม่ เป็นตัวสลิงนะครับ ก็ดูรวมๆก็โอเคอยู่นะครับ ท้ายใหม่อยู่แล้วกับสินค้าตัวรถนะครับ นี่เดี๋ยวผมปิด เป็นไงครับ สวย ยังสวยอยู่เลย อาจจะมีเขอะขะนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราทางร้านเราล้างทำความสะอาดให้แน่นอนครับ ปิดง่ายสนิทอย่างที่บอกไปครับ แล้วก็ ไฟท้ายดวงที่3นะครับ ก็มีให้เหมือนกัน โอเคครับ เรามาดูส่วนกันของเรื่องภายในกันบ้างดีกว่า ภายในตัวนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ นี่นะครับ ดูด้านในก่อนได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว smart cab สามารถเปิด cab ได้นะครับ เปิด cab เปิดประตู เป็นตัว smart cab ที่เขาเรียกกันนะครับของโตโยต้า ด้านในก็ กว้างมากนะครับ เป็นสีครีมนะครับ สวยมากใหม่กิกอยู่เลย แล้วก็ ที่นั่ง ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นสีเทาเป็นเบาะหนังสีเทามาให้นะครับ ซึ่งตัดกับตัวรถแน่นอน ฝั่งคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็ยังมี เครื่องเล่น DVD ที่เป็นแบบทัชสกรีน เป็นหน้าจอมาให้เลยนะครับ แล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ระบบแอร์ก็ยังเป็นแบบมือหมุนอยู่นะครับ ยังไม่ใช่อัตโนมัติ ก็เลขไมล์ผมมาไปดูเลขไมล์ดีกว่า เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 187,950 นะครับ คุ้มค่ามากครับ โอเคของทุกอย่างเรายังมีให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวที่จุดบุหรี่หรือ ฟังก์ชันอะไรของเดิมก็ยังมีครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ประตูข้างขอบข้างประตูนะครับ ก็ยังจะมีเป็นระบบไฟฟ้า ยังเป็นระบบไฟฟ้าอยู่นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างก็พับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่พับมือนะครับ โอเค เราไปต่อด้านหน้าเลยดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับด้านหน้านะครับ ก็อย่างที่เปิดคลิปไปเลย ก็ยังมี นี่นะครับ กระจังบัง <laughs> รับลมนะครับ มีมาให้นะเหมือนกันนะครับ ส่วนนะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ แฟนเพจหลักนะครับ Facebook ไมค์กู๊ดคาร์999 นะครับ แล้วก็ Line แอดนะครับไมค์ GC 999 ครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับก็เป็น 0829983509 สงกรานต์ครับ แล้วก็ออกรถกับเรานะครับ เราจะมี warranty ดีๆให้อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ฟรีภาษีพรบครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวอีก 24 รายการเลย เหมือนของศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับ ออกรถกับเรานะครับ คุ้มมากๆเลย อย่าลืมนะครับคิดถึงรถมือสองไมค์กู๊ดคาร์999 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ